สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาเปลี่ยนเจ้าตัวนี้นะครับ ยางแท่นเกียร์นะครับ ของเกียร์ MT เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ของ JazzGD นะครับ ครับ ของที่ผมจะเปลี่ยนก็เป็นของ RBI นะครับ <coughs> ลูกนี้ก็ ประมาณ 500-600 นะครับ โอเค อันนี้เริ่มแรกก็เดี๋ยวผมจะถอด น็อต <coughs> ข้างล่างนะครับ 2 ตัวนั้น 1 ตัว 2 ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> แต่ผมคลายๆไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะถอนตัวนี้กับตัวนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วเดี๋ยว จังหวะที่ถอนนะครับ ต้องหาแม่แรงค้ำเกียร์ไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทรุดนะครับ นะครับ ถอดมาก็จะได้อย่างนี้ ก็ถอดออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ มันฉีกแล้วครับ เสียแล้ว อุ้ย หลุดเลยเหรอ โอ้โห ไปเลย คือเปลี่ยนอะดีละ พุนเลยครับ <coughs> เทียบกับอันใหม่ เดี๋ยวนะ ตรงไงนะ เหลี่ยมนี่เหรอ โอเค อ่ะ นี่ ของใหม่ก็เนียนกิฟ ของ RBI โอเค เดี๋ยวใส่เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมกะว่าจะถอดอีกก้านนี้ออกก่อนนะ พอดีผมใส่กรองเปลือย โอเค แป๊บหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ก็พอดีถอดอีแป้นยึดกรองอากาศ เดิมๆไปแล้วนะครับ พอดีว่ามันเกะกะเวลาใช้งานต่อประกอบอะไรเงี้ย โอเค อันนี้อันใหม่ ก็น่าจะเข้าในท่านี้นะ โอเค โอ้โห นะ ชึบ โอเคนะครับก็ประกอบ เดี๋ยวทุกอย่างคืนที่เดี๋ยวผมขอประกอบแป๊บนึงนะครับผม